วันนี้พาน้องมาหาหมอเรื่องกระดูกสันหลังอะค่ะที่ว่าพาไปแล้วว่าจะดูว่าดีขึ้นไหมหมอเขาดูอาการต่อเนื่องอะค่ะ ตอนที่น้องคลอดออกมาตอนนั้นยังเดินไม่ได้เพราะว่าน้องจะเป็นเด็กที่ตั้งไข่เองไม่ได้จะไม่กระโดดเหมือนเด็กทั่วไปแล้วก็จะไม่นั่งเองเหมือนเด็กทั่วไป แล้วหนูก็เลยสังเกตว่าทำไมลูกหนูนั่งไม่ได้หนูก็พาไปหาหมอ ไปทุกที่ที่หมอเขาบอกว่าโรงพยาบาลไหนว่าหมอเก่งหนูก็พาไปทุกอย่างแต่ว่าเขาก็รักษาไม่ได้จนมา2 ขวบหลังน้องก็ผิดปกติว่าทำไมหลังมันถึงบิดกระดูกบิด หนูก็เลยพาไปตรวจหนูก็เลยพาลูกมาอยู่ศิริราชได้2 ปีเนี้ยค่ะ
วันนี้คุณแม่พาน้องพลอยมาพบอาจารย์
ค่ะ
วันนี้คือนัดมาเพื่ออะไรครับอาจารย์ครับ
อ๋อวันนี้นั้นมาติดตามครับว่าหลังผ่าตัดกระดูกสันหลังเนี่ย
ครับ อืม
น้องเขาจะมีอาการเป็นยังไงครับ
ครับเขาเพิ่งผ่าตัดกระดูกสันหลังไป
ดี นะครับเพิ่งผ่าตัดนะครับหลังผ่าตัดน้องก็ดูไม่ปวดไม่อะไรใช่ไหมครับนะ
ใช่ค่ะ
นะ
มีไหมยังเจ็บแผลอยู่ไหมครับพลอย
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บแล้วนะจริงๆทำไมอาการของน้องเขากระดูกคดตรงกระดูกสันหลังด้วยเกิดจากอะไรครับ
ครับ อ๋อคือจริงๆน้องเดิมเนี่ยเขาเป็นโรคเราภาษาไทยเราเรียกสมองพิการ
ครับ อ๋อฮะ
นะครับภาษาอังกฤษเราก็เรียก cerebral palsy นะ ครับ
cerebral palsy สมองพิการ
คือโรคนี้ก็จริงๆในประเทศไทยก็เจอบ่อยเหมือนกันนะครับนะแต่เนื่องจากว่าจำนวนผู้ป่วยที่มาหาพบแพทย์จริงเนี่ยไม่ได้มากมายเท่าไหร่นะเพราะมันมีหลายปัจจัยนะครับ
ฮะ ครับ ครับ
นะแต่ของน้องนี่เขาเป็นค่อนข้างซึ่งแบบ คือไม่ได้รุนแรงมากนะครับเพราะว่าน้องเขาเนี่ยมือก็สามารถใช้งานได้ดีคือน้องเขามีปัญหาเรื่องเฉพาะส่วนขา
ครับ ครับฮะ ครับส่วนขาใช่ไหม
นะฮะ ส่วนขาที่เขาจะ น้องจะขยับควบคุมไม่ค่อยได้
ครับ
นะครับนะแล้วก็เรื่องแล้วพอเวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยตอนแรกเกิดเนี่ยน้องเขาหลังเขายังไม่คดนะครับแต่พอเวลาผ่านไปหลังเขาจะเอียงมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม ครับ อ๋อทำไมจากสมองมีผลกับหลังหรือขาแขนได้ครับ
อ๋อใช่ครับเพราะมันกล้ามเนื้อมันสั่งงานนะพวกนี้ส่วนใหญ่กล้ามเนื้อเนี่ยมันไม่เกิดภาวะไม่สมดุลนะครับ
ครับ อืม ครับ
ก็เวลาพอเกิดภาวะไม่สมดุลปั๊บเนี่ยหลังก็เริ่มมีการคดเอียงนะครับ
อ๋อฮะ
นะฮะ แต่ก็ไม่ได้เกิดทุกคนนะครับเกิดเฉพาะบางกลุ่มที่เป็นนะบังเอิญน้องเขาอาจจะโชคไม่ดีนิดหน่อยทำให้หลังเขาคด
ครับ ครับถ้ารุนแรงมากๆนี่จะถึงขั้นยังไงฮะ
ถ้ารุนแรงมากๆเนี่ยคือ แขนก็ใช้งานไม่ได้ขาก็ใช้งานไม่ได้คอก็พับต้องนั่งอยู่บนรถเข็นตลอดเวลานะฮะ
ครับ อ๋อ อ๋อ
แล้วคุยไม่ได้ด้วย
เอ๊ยยังก็สามารถ พัฒนาการการใช้ขาของเขาจะดีขึ้นดีขึ้นได้ไหมครับ
คือเราก็ต้องกายภาพนะครับทุกวันนี้นะครับคือส่วนใหญ่เด็กกลุ่มนี้เนี่ยที่ภาวะสมองพิการเราต้องดูว่าขาเนี่ยเขาแข็งเกร็งหรือเปล่านะฮะ
เหรอฮะ ครับ อืมฮะ
ดูนิดนึงนะครับน้องขอดูนิดนึงนะ
ครับ
คืออย่างน้องขาเขาก็น้องขยับเกร็งใช่ไหมขาเขาขยับก็จะค่อนข้างเกร็งติด
อ๋อฮะ
นะฮะ คือขยับไม่ได้ติดน้อง
จะติดใช่ไหมฮะตรงข้อตรงหัวเข่าอะไรเงี้ย
ติดมันเพราะว่า เป็นกล้ามเนื้อเขาควบคุมไม่ได้
อ๋อฮะ
คือสมองเนี่ยสั่งแขนได้แต่สั่งขาเนี่ยมันเป็นภาวะอย่างหนึ่งสั่งไม่ได้นะฮะ
อ๋อ อ๋อฮะ
ทำให้ขาเกร็งตลอดเวลานะครับ
ครับ
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราต้องดูว่าสะโพกเขาเลื่อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับอืม
ถ้าเด็กบางคนสะโพกเลื่อนก็ต้องผ่าตัดสะโพกเอาเข้าไปนะฮะหรือว่าเราหาภาวะอื่นป้องกันเพื่อไม่ให้สะโพกหลุดออกจากเบ้าเพราะบางครั้งมันเป็นเพราะกล้ามเนื้อมันไม่
ครับ ครับ
balance กัน
ฮะ
นะฮะ
อ๋อมันเป็นทั้งส่วนของโครงสร้างกระดูกตั้งแต่สะโพกลงไปเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็สมองที่สั่งการด้วย
ใช่ใช่ฮะ
ถ้าเมื่อไหร่สัมพันธ์กันก็คงจะสามารถขยับได้อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ ครับว่าปัจจุบันก็ยังไม่มีเทคโนโลยีหรือวิวัฒนาการใดๆที่จะ
ครับ
รักษาให้แบบ
อืม
กลับมาเหมือนเดิมเหมือนคนปกติได้นะครับนะมัน
ฮะ ทุกวันนี้ยังทำกายภาพหรือว่าให้น้องลองขยับขาอะไรอยู่บ้างไหมคุณแม่
ก็ทำค่ะ อยู่ที่บ้านก็จะทำราวให้เขาเดิน
ทำอะไรยังไงบ้างครับ
แล้วก็จะมีปั่นจักรยานที่ทำของคนพิการโดยเฉพาะ
อ๋อเหรอ ครับแล้วเขาสามารถจะปั่นได้ไหมฮะ
เขาจะไม่มีแรงเราก็จะช่วยดันเขา
อืม อ๋อเราก็ช่วยขยับให้เขา
ทางโรงเรียนที่ศูนย์เขาก็จะทำกายภาพให้
อ๋อฮะครับเพราะว่าถ้าไม่ขยับเลยกล้ามเนื้อก็จะลีบไปเรื่อยๆใช่ไหมขาลีบไปเรื่อยๆ
รีบไปเรื่อยๆใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
ถ้าเราขยับไว้ออกกำลังกายไว้ให้มีกล้ามเนื้อไว้สักหน่อย
ใช่
วันหนึ่งวิวัฒนาการทางการแพทย์มันเจริญก้าวหน้าค้นพบอะไรใหม่ๆก็อาจ
ครับก็อาจจะเป็นไปได้เป็นไปได้ครับเป็นไปได้ครับได้
จะเกิดขึ้นได้ ใช่ไหมฮะ วันนี้ก็นัดมาเพื่อจะทำอะไรบ้างครับ
วันนี้เราก็มาดูอาการ
ครับ
ดูว่าน้องเขาปวดไหมหลังผ่าตัดแผลติดดีไหมนะครับแล้วก็เหล็กที่ใส่ไปมีการหักไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับนะครับ
อืม ครับ ครับงั้นวันนี้ก็จะทำการตรวจใช่ไหมฮะ
ครับวันนี้ครับ
ครับเชิญเลยครับอาจารย์จะตรวจยังไง
ครับถ้าสังเกตดูว่า
ฮะ
เก้าอี้เบาะเก้าอี้เนี่ยนะฮะน้องเขาเป็นจะไม่ใช่เป็นเก้าอี้รถธรรมดาเขาจะมีพลาสติกด้านหลังนะครับ
ฮะ อ๋อ ฮะ ครับ
ซึ่งอันนี้
แข็งแข็งใช่ไหม
เขา ตัดดีไซน์มาสำหรับรับลูกกับหลังน้องโดยเฉพาะเพื่อให้น้องเขามีการควบคุมหลังไม่ให้มันโย้ไปโย้มาได้
อ๋อก็ไม่ ไม่ขยับ
ใช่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 นะฮะนะครับ
หรืออะไรไปได้ใช่ไหมฮะอืม
นี่เราก็ดูว่าน้องเขาเนี่ยครับหลังเขาเป็นอย่างเงี้ยนะครับนะ อันนี้น้อง
เขาคดในลักษณะไหนฮะคด
เขา เอียงทั้งโค้งแล้วก็คดไปด้านข้างทั้งสอง
อ๋อ ถ้าดูด้านนี้ก็โค้งด้วยแล้วก็ด้านข้าง
แล้วก็มีการหมุนด้วยจริงๆเขาน้องเขาเรียกว่าจริงๆแล้วเขาผิดไป 3 มิติเลย คือหมายว่าทั้งโค้งทั้งด้านตรงด้านข้างและมีการหมุนของกระดูกสันหลังนะ
อ๋อครับ ครับอืม
ซึ่งทำให้มันเกิดการบิดเบี้ยวเอียงนะครับ
ครับอืม
ทีนี้ถ้าเกิดเราสมมุติน้องพลอยถ้าเราไม่ผ่าตัดเขาในอนาคตเนี่ยหลังเขาจะล้มไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ
ล้มแล้วเขาจะเหนื่อย นะ
อืม
จะเหนื่อยง่ายแล้วสุดท้ายเนี่ยพอเหนื่อยมากๆแล้วเนี่ย จะเป็นเสี่ยงต่อการติดเชื้อนะครับ
ครับ
อาจจะเป็นเรื่องของปอดบวม
ครับ
หรืออะไรง่ายนะฮะ
ครับแล้วเราผ่าตรงไหนไปครับ
ก็เราผ่านก็เดี๋ยวเราให้ดูนิดนึงนะครับ
ครับผม
อันนี้คือผ่าแผลอยู่ตรงนี้นะครับนะนี่นะฮะแผลอยู่ตรงนี้นะ
ครับ อืม
ตรงนี้นะตรงนี้ที่เราเห็นนี่เป็น ไม่ใช่กระดูกสันหลังนะเป็นซี่โครง
อ๋อเหรอครับ
นะ ว่าคือคนทั่วไปเราคิดว่าเป็นกระดูกสันหลังใช่ไหมฮะแต่จริงๆแล้วเป็นซี่โครงเพราะว่าซี่
ครับ อืม ทำไมซี่โครงมาอยู่ตรงนี้ครับ
โครงมีการหมุน คือเวลากระดูกสันหลังมันเบี้ยวปั๊บซี่โครงมีการดันทำให้มันนูนขึ้นมานะ
อ๋อ ครับ อืม
ทำให้มีการ โค้งปูดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ
ปูดมาทางด้านหลัง
ได้ใช่นะฮะ
อืม แต่ว่าถ้าตรงกระดูกสันหลังตรงกลางตรงนี้
คือตรงกลางใช่ตรงกลางเนี่ยนะฮะซึ่งเราผมว่าน้องเขาก็ดีขึ้นเยอะเมื่อเทียบกับตอนแรกนะฮะ
ครับ ครับ
เพราะว่า คือเราเป็นมันเป็นไปไม่ได้ที่น้องเขาเป็นเยอะมากนะครับ
อืมครับ
มันเป็นไปไม่ได้ที่ว่าจะเอากลับมา 100% มันไม่มีทางนะแต่
อืม ตอนนี้เราผ่าแล้วเรา เสริมอะไรข้างในเข้าไปอะไรยังไงบ้าง
เราใส่เหล็กเข้าไปนะครับใส่เหล็กเข้าไปแล้วก็ใส่เป็นน็อตกับสกรูเข้าไปในกระดูกสันหลังนะครับนะฮะ
ใส่เหล็กเข้าไป ครับ อืมเพื่อจะยึดเหมือนยึดให้ตรงอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่ฮะ
ครับ คือจากนี้ไปนี่จะตรงแล้วก็จะมีการหมุนหรือบิดในแนวอื่นได้ไหมครับหรือว่าเราดามไว้จนนิ่งเลยครับ
คือเราก็จะล็อกให้พยายามให้มากที่สุดแล้วก็พอในอนาคตเนี่ยกระดูกแผ่นนี้มันจะเชื่อมกันนะ
ครับ อืม
ก็เดี๋ยวเรา จะลองให้น้องเขาขึ้นเตียง
อ๋อครับ
นะ
ครับ
น้องขึ้นเตียงนะ
ไปเลยนะครับ
อันนี้สังเกตดูครับน้องเนี่ยเขานั่งน้องนี่เขานั่งเองได้นะ
ครับ ครับ
น้องลองกอดอกได้ไหมครับ อย่างเงี้ยแสดงว่าเขาเป็นน้อย
อ๋อ ครับ
เด็กกลุ่มบางส่วนที่เป็นโรคสมองพิการบางคนนั่งเองไม่ได้
ครับพอนั่งปุ๊บจะล้ม
นะ นั่งล้มเลยใช่นี่กล้ามเนื้อแสดงว่าเขากล้ามเนื้อที่ควบคุมเนี่ยเขาดีระดับหนึ่งนะครับนะ
เออ ครับ ครับ ครับ
ทีนี้เดี๋ยวลองให้น้องเขานอนนะลองนอนนะ
นอนนะครับ
อันนี้เห็นว่าขาเขาเกร็งนะ
ครับ ครับ
คุณแอดลองจับขาเกร็งไหม
เกร็งใช่ใช่
เกร็งใช่ไหม น้องเขาควบคุมไม่ได้นะ
ครับ
คือเขา
จะฝืนๆอยู่ใช่ไหมครับ
จะฝืนมากแล้วเวลาเนี่ยเป็นนี่คือภาวะโรคอย่างหนึ่ง
ครับ
โรคนี้จะเป็นอย่างเงี้ย คือจะเกร็งแล้วเขาน้องยกไม่ได้เลยใช่ไหมยกสิพยายามยก
อืม
คือยกไม่คือยกได้แค่เนี้ยคือเขาจะไม่สามารถควบคุมกระดกข้อเท้าอะไรได้เพราะฉะนั้น
อืม ครับ อือฮึ
หน้าที่ของหมอศัลยแพทย์กระดูกเนี่ย ก็ พยายามลดเกร็งแล้วก็พยายามฝึกเดินนะแล้วพยายามแบบ
ครับ อืม
น้องก็จะส่วนใหญ่คนไข้กลุ่มนี้ก็จะพยายามหนีบขาเข้ามา
ครับ
เราต้องพยายามแบบฝึกกายภาพให้ขาเขากางนะ
อืม ครับ
กาง เนี่ยนะครับ
อืม
กางมีเหตุผลหลายอย่างนะครับ
เจ็บไหมครับน้องพลอยเจ็บไหมไม่เจ็บนะแต่ว่ามันรู้สึกเป็นอาการเกร็งและแข็งอย่างเงี้ย
เจ็บไหม จะเกร็งใช่ไหม เกร็ง ใช่ใช่นะ
ฮะ
แล้วบางกลุ่มที่มีสะโพกหลุดเนี่ย เวลากางก็จะเจ็บมากนะแต่น้องเขาไม่มีนะเขา
ครับอืม เพราะน้องไม่ได้เจ็บ
ไม่ได้เจ็บมากแต่เขาจะเกร็งเฉยๆนะฮะแล้วข้อเท้าก็
ครับ อืม
เกร็ง
ฮะ
กระตุกนี่จะ แบบจะไวก็จะไวมากบางทีเกร็งแข็งเนี่ยไหมเนี่ยกระดกคือเขาควบคุมไม่ได้
อืม ฮะ ครับ
นะครับ
อืม
ก็เรียบร้อยแล้วฮะส่วนใหญ่ก็ ดูดีก็ไม่มีอะไรนะเราดูแค่นี้นะดูคร่าวๆนะครับ
ครับ อืมครับ คุณแม่มีอะไรจะปรึกษาถามคุณหมอเพิ่มเติมไหมครับ
อ๋อก็อยากถามว่าต่อไปต้องผ่าตัดขาไหมเพราะว่าน้องมีอาการเกร็งอย่างนี้แล้วก็หลังเนี่ยจะตรงจะดีขึ้นไหมจะต้องเอาเหล็กออกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
อืม อืม ครับ ก็มีหลายหลายคำถามเหมือนกัน
เออ <chuckles> กังวลนะคะ
ฮะกังวลหลายเรื่อง
ไม่อยากให้ลูกเจ็บ <chuckles>
อ๋อต้องผ่าอีกไหมหนึ่งนะ
อ๋อครับ
เออค่ะ
ฮะหรือ
แล้วก็เรื่องขาอยากจะให้เขาดีกว่านี้สักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยจะมีโอกาสไหมคะ
เรื่องขา จะเป็นไปได้ไหม ฮะ
ใช่ส่วนใหญ่คนไข้กลุ่มนี้แน่นอนพ่อแม่ทุกคน มีความหวัง
ครับ
นะเรื่อง น้องเดินได้เนี่ย หรือเปล่าเนี่ยคืออย่างน้อยผมคิดว่าถ้าจะเดินได้ก็อาจจะเดินแล้วมี walker คือพยุงช่วยในการเดินนะแต่ว่าจะให้เดินเหมือนคนปกติก็
อืม ครับ
คือก็ต้องเรียนให้ทราบตรงๆคืออาจจะลำบากนิดนึงนะแต่ว่าถ้าเดินโดยใช้ประคับประคองก็มีแนวโน้มอาจจะเป็นไปได้นะถ้าเรากายภาพนะฮะ
อืม ฮะ ไปเรื่อยๆนะฮะ
ไปเรื่อยๆใช่ครับ
ต้องกายภาพไปเรื่อย
ส่วนเรื่องเหล็กที่หลังเนี่ยก็ผมคิดว่าถ้าไม่จำเป็นนะ ไม่ต้องเอาออกก็ได้ครับเพราะว่า ปัจจุบันนี้เราพบว่ามัน คือเราเอาออกหรือไม่เอาออกไม่ได้แทบไม่ได้แตกต่างกันมากยกเว้นจะมีปัญหาเช่นเหล็กถอนเหล็กหลุดเลื่อนหรือว่า
ๆครับ
สร้างความรำคาญหรือแพ้เหล็กอะไรต่างๆในอนาคตนะครับ
อืม ฮะ ครับตอนก็ไม่ต้องเอาออก
นะครับ
ฮะ จะต้องมีผ่าอีกไหมใช่ไหมฮะคุณแม่ถาม
ผ่าที่หลังเนี่ยผมคิดว่าถ้าอยู่ในตามแผนของเรานะคิดว่าไม่น่ามีนะ
ครับ
คิดว่าไม่น่ามีแต่อาจจะมีผ่าขาอาจจะมีบ้างในอนาคตซึ่งถ้าเขาเกร็งมาก
อืม อ๋อฮะ
ก็อาจจะต้องผ่าแต่ผ่าเล็กๆส่วนใหญ่ผ่าไม่ใหญ่ยกเว้นกรณีที่ เราตั้งติดตามแล้วสะโพกเขาเลื่อนหลุดนะ
ครับ
แต่ผมคิดว่าคงอาจจะยากแล้วเพราะน้องเขาเริ่มโตแล้วนะฮะ
อืม
ถ้าหลุดบางทีเราต้องผ่ากลับเข้าไปในเบ้าใหม่
ในกลุ่มอาการแบบนี้เนี่ยนะฮะเกิดจากอะไรคุณหมอเป็นเพราะอะไรฮะสาเหตุ
สาเหตุเนาะสมองภาวะสมองพิการ
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่นะครับมีจริงๆแล้วมีหลายสาเหตุนะฮะแต่สาเหตุที่พบบ่อยที่สุดก็คือภาวะขาดออกซิเจนในสมองขณะช่วงการคลอด
อืม อืม ฮะ
นะ ซึ่งก็บางทีปัจจัยบางอย่างเราควบคุมได้บางอย่างควบคุมไม่ได้นะฮะ
ครับอืม
อาจจะบางครั้งมีภาวะ ยากบางทีเด็กบางคนคลอดยากนะฮะ
ครับ
แล้วก็ทำให้ขาดออกซิเจนณช่วงนั้นนะฮะออกซิเจนปั๊บเนี่ยทำให้สมองเนี่ยมีการขาดเลือดขาดเลือดเสร็จก็เลยทำให้มีปัญหา
อืม ฮะ ครับ อืม
นะครับ
ซึ่งช่วงเวลาตรงนั้นไม่นานเองใช่ไหม
ส่งผลอยู่ ไม่นานแต่มีผลสำคัญมากนะครับนะฮะ
มีผลสำคัญมาก อืมเพราะฉะนั้นก็ความรุนแรงก็อาจจะต่างกันเป็น
ความรุนแรงก็จะถ้าขาดเยอะก็จะรุนแรงเยอะ
ครับ อืม
ถ้าขาดน้อยก็รุนแรงน้อย
ครับ
กรณีที่เป็นน้อยมากเนี่ยเด็กกลุ่มนี้จะเดินได้เลยบางคน
ฮะ
บางคนก็เป็นน้อยเดินอยู่ในสังคมปกตินะครับนะฮะ
ครับ อืม
สามารถทำงานได้เหมือนคนปกตินะฮะ
ครับ อือฮึ
นะฮะ
ครับแล้ววิธีการจะดูแลเด็ก ที่เป็นภาวะแบบนี้จะต้องดูแลยังไงถึงจะดีที่สุดครับ
คือจริงๆศัลยแพทย์กระดูกเองเป็นแค่หนึ่ง ในทีมเองครับจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้วหมอที่ดูแลเด็กกลุ่มเนี่ยอย่างน้องเนี่ยไปหลายแผนกไปตึกนะ
ครับ ครับ ไปไหนบ้างครับ
มีทาง
ฮะ
สันประสาทแล้วก็ทางเดินปัสสาวะ
ครับ ครับ
แล้วก็ทางปอด
อื
ทางหัวใจ
มครับ
จับ
เวชศาสตร์ฟื้นฟูด้วยนะ
คน
ใช่
ไป
ครับ
เวชศาสตร์ฟื้นฟูเยอะไปบำบัดแล้วมีนักจิตวิทยานักสังคมคือมีหมดเลย
กายภาพบำบัดด้วย ครับ อ๋อมีผลกับหลายส่วนของร่างกาย
นั่นเป็นทีมใช่เพราะฉะนั้นการรักษาเด็กกลุ่มนี้เป็นทีมนะ
ครับ ทีมของศิริราชเรามีครบที่จะดูแลได้
ทีมใช่ใช่ใช่คือหมอกระดูกเป็นแค่หนึ่งในทีมแค่นั้นจริงๆแล้วนะฮะ
ครับผม อืม
นะ
แล้วถ้าสำหรับพ่อแม่เองหรือคนที่จะดูแลลูกหรือดูแลเด็กที่บ้านเนี่ยครับจะต้องดูแลยังไงต้องให้ความเอาใจใส่ด้านไหนยังไงบ้าง
โอ้จริงๆก็ต้องเอาใจใส่ทุกระดับนะละเอียดคือแน่นอนก็ขึ้นอยู่กับว่า
ครับ อืม
น้องเขาเป็นมากเป็นน้อย
ครับ
ถ้าเป็นน้อยก็ลงละเอียดไม่เยอะแต่ถ้าเป็นเยอะนี่ก็ลงละเอียดเยอะนะครับ
อืม ครับอืม
เพราะสัดส่วนใหญ่จุดมุ่งหมาย ของพ่อแม่เนี่ยอันดับแรกนะ
ครับ
ส่วนใหญ่เขาอยากจะให้ผู้ป่วยเดินได้
ครับ
เวลาเราโตขึ้นมาเนี่ยจุดมุ่งหมายจริงๆแล้วเนี่ยคือ communication คือหมายว่าการสื่อสารสำคัญที่สุด
การสื่อสารกันอืมครับ
เพราะว่าถ้าเขาโตขึ้นมาสมมติอีกหน่อย พอ เด็กเขาเริ่มโตเริ่มทำงานเขาต้องติดอย่างน้อยสื่อสารคนอื่นได้ว่าเขาต้องการอะไรหิวข้าวเรื่องการสื่อสารเนี่ยสำคัญนะ
ครับ อืม อืม ซึ่งน้องพลอยทำได้
น้องพลอยเขาทำได้นะแล้วน้องพลอยเขาอยู่ที่เรื่องแต่ตอนนี้พ่อแม่กังวลเรื่องการเดิน
เออ
ค่ะ
มากกว่านะครับอันนี้ก็ครับก็อย่างที่ว่าจิตใจสำคัญที่สุด
อืม ครับ ครับ
ครับก็ส่วนน้องพลอยแม่น้องพลอยถือว่าเป็นตัวอย่างผมว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมากซึ่งเขามีความเข้มแข็ง
ครับ อืม
แล้วก็ต่อสู้ต่อโรคนะครับโรคร้ายซึ่ง ก็ไม่รู้ว่าหนทางข้างหน้าเป็นยังไงแต่เขาก็พยายามสู้ถึงที่สุดนะครับทำทุกอย่างนะครับ
ครับ อือฮึ ครับ
คือจริงๆเราก็มีบางรายเนี่ยซึ่งเป็นโรคคล้ายๆแบบนี้โรคสมองพิการซึ่ง
ครับ อืม ครับ
ตอนแรกๆเนี่ยก็มารักษาแต่ว่าน่าเสียดายนะครับว่าคนไข้บางส่วนไม่ได้มานัดตามติดตาม
อืม อ๋อเหรอครับ
อาจจะด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างอาจจะทั้งด้านครอบครัวด้านกำลังใจ
ครับ อืม
เราบางทีมันมีหลายปัจจัยนะซึ่งก็เป็นที่น่าเสียดายอย่างยิ่งซึ่ง
ครับ ครับ
ถ้าเราสามารถช่วยได้เนี่ยเขาก็จะได้กลับมาเข้ามาอยู่ในสู่ภาวะสังคม นะครับซึ่งสามารถช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับ
ครับ นี่แหละครับเป็นอีกหนึ่งอาการของโรคที่เราเห็นได้ชัดว่าแม้ว่าอาการนั้นจะอยู่ที่ตัวเราแต่ถ้าจิตใจของเราเข้มแข็งแล้วก็ยอมรับมองไปข้างหน้าว่ายังมีสิ่งดีรออยู่แล้วก็ค่อยๆพัฒนาไปต่อสู้รักษาไปเรื่อยๆเนี่ยโดยมีทีมแพทย์ที่ดูแลอย่างของที่ศิริราชเนี่ยนะฮะเพราะทีมแพทย์ก็ดูแลกันหลายสาขาเหลือเกินที่ช่วยกันอาการต่างๆหรือสิ่งต่างๆที่ตามมาก็อาจจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นแล้ววันหนึ่ง สิ่งที่ น้องพลอยอยากจะให้เป็นหรือคุณแม่อยากจะให้เป็นก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะอย่างที่เราพยายามทำอยู่นะครับนั่นก็เป็นเรื่องของอนาคตแต่อย่างไรก็ตามการยอมรับแล้วก็เข้าใจฝ่าฟันกับอุปสรรคหรือว่าโรคอาการต่างๆที่เกิดขึ้นนั่นเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนั่นคือกำลังใจที่มีมาขอบคุณคุณแม่มากๆนะครับขอบคุณน้องพลอยอาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ